สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีลงบัตรใน Photoshop กันนะครับผม ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เราก็มาตรงที่ Windows นะครับ แล้วเราเลือกคำว่าบัตรนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เจอนะครับ บัตร ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นบัตรของเราที่อยู่ในเครื่องนะครับผม ที่เราลงที่ลงก่อนหน้านี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะมาทำการเพิ่มบัตรนะครับผม โดยการคลิกตรงนี้นะครับ ตรงมุม จากนั้นมา Import บัตร ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปหาบัตรที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็ไปที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ ก็นี่นะครับ บัตร แล้วก็กดโหลด หลังจากนั้นบัตรก็จะเข้ามาด้านล่างสุดของเรา คือตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดดูข้างในบัตรเรามีบัตรอะไรมั่งตรงนี้นะครับ กดแยกมา ก็จะมีที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อแยกบัตรต่างๆ นี่นะครับ ก็จะมีบัตรที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ยนี่นะครับ เวลาใช้ก็ง่ายๆก็เหมือนกันตรงนี้ครับ เราจะใช้มันก็มีรูปแบบมันอยู่แล้ว หรือว่าเราจะเข้ามาเรียกบัตรตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมตรงนี้นะครับ ตรง ตรงบัตรเนี่ย เราก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้นี่ นี่คือบัตรนะครับ เงี้ย ฟ้าผ่า ก้อนเมฆฮะ ประมาณนี้